การเลือกหนังสืออ่าน สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการเขียนย่อความกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักการเลือกหนังสือกันบ้างนะครับ
ก่อนกลับเราแวะร้านหนังสือก่อนนะลูก แม่จะซื้อหนังสือเกี่ยวกับการทำอาหารก่อน ได้ค่ะแม่ ถ้าจอยอยากได้หนังสืออะไร ก็บอกแม่นะลูก ค่ะแม่ หนังสือมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แล้วเราจะเลือกแบบไหนดีนะ
กำลังหาหนังสืออะไรอยู่ล่ะครับน้อง ให้พี่ช่วยหาไหม
ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะซื้อหนังสืออะไรดี ในท้องตลาดก็มีหนังสือให้เลือกซื้อตั้งหลายประเภท
น้องน่ารักจังเลย ตัวเล็กแค่เนี้ยยังรู้จักอ่านหนังสือ และถ้าน้องรู้จักเลือกหนังสือที่ดีมาอ่าน จะทำให้น้องมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และน้องยังจะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินอีกด้วยนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ ถ้าน้องอยากได้หนังสือที่ดีมาอ่านก็จะต้องมีหลักในการเลือกด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ช่วยบอกหนูหน่อยสิคะ
ได้สิ เรามาดูวิธีการเลือกหนังสือกันต่อเลยครับ หลักในการเลือกหนังสืออาจจะต้องดูหนังสือที่มีลักษณะดังนี้ครับ ประการแรกจะต้องส่งเสริมความรู้และเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตให้มีความเจริญในด้านต่างๆ ข้อสองส่งเสริมสติปัญญาให้พัฒนาตนเองให้รู้จักคิดสังเกตมีเหตุผลสามารถนำความรู้จากการอ่านมาใช้ประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมรวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆได้ ต่อมาจะต้องส่งเสริมความเข้าใจทางภาษาและใช้ภาษาที่ถูกต้องเหมาะสมตามวัยและสติปัญญา และข้อสุดท้ายจะต้องส่งเสริมการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองช่วยให้เกิดความสนใจที่จะอ่านและเรียนรู้ นี่คือวิธีการเลือกอ่านหนังสือแบบง่ายๆนะครับน้อง
ขอบคุณพี่มากเลยค่ะ แค่นี้หนูก็รู้แล้วว่าจะต้องเลือกหนังสือแบบไหน
ไม่เป็นไรครับน้องเลือกหนังสือได้ตามสบายเลยนะ
ได้หนังสือบ้างไหมลูก ได้สิคะแม่ พี่พนักงานขายหนังสือเข้าใจดี ช่วยบอกวิธีการเลือกหนังสือดีๆให้กับจอย ดีแล้วล่ะลูก แล้วจอยได้ขอบคุณพี่เขาหรือเปล่า ขอบคุณแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปจ่ายค่าหนังสือกันดีกว่านะ ค่ะแม่
การเลือกอ่านหนังสือไม่ยากอย่างที่คิดนะครับน้องๆ ถ้าเลือกอ่านหนังสือที่มีประโยชน์ก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความรู้ได้ และวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับน้องๆ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ